การดื่มสุราหรือแอลกอฮอล์นะครับ เป็นสิ่งไม่ดีนะครับ ผมไม่สนับสนุนแล้วก็ไม่ชักชวนด้วยนะครับ แต่วันนี้นะครับก็จะมา เขาเรียกว่าแชร์ความรู้แล้วกันนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับ เจ้าขวดนี้นะครับ ผมไม่ให้เห็นฉลากนะครับ เชื่อว่าปิดขนาดนี้แล้วทุกท่านไม่รู้หรอกครับว่าอันนี้เป็นยี่ห้ออะไรนะครับ เจ้าขวดนี้นะครับ ใครรู้แล้วใครเคยเห็นคลิปอาจจะมีคนทำคลิปแล้วนะครับ หรือหาในโซเชียลนะครับ ก็เลื่อนผ่านไปได้เลย ท่านจะได้ไม่เสียเวลามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ เจ้าขวดนี้นะครับ มันจะมีแหล่งผลิตอยู่หลักๆอยู่ สาม จังหวัดนะครับ ก็คือจังหวัดขอนแก่น นครปฐม แล้วก็ปทุมธานี นะครับ แล้วก็เป็นที่รู้กันสำหรับคนที่ชอบดื่มนะครับว่าน้ำนะครับ น้ำนี่แหละคือปัจจัยสำคัญนะครับที่จะนำมาผลิต เจ้าตัวนี้นะครับ ฉะนั้นแล้วที่ผมดื่มมาและที่หลายๆคนดื่มมานะครับ จังหวัดขอนแก่น ดีที่สุดอร่อยที่สุด นะครับ รองมาก็เป็นนครปฐมแล้วก็ปทุมธานี นะครับ ซึ่งเจ้าขวดนี้ผมได้มาก็เป็นนครปฐมนะครับ ขอนแก่นหายากมากนะครับ ใครได้ก็ถือว่าโชคดีนะครับ มันจะมีเนี่ยอยู่ข้างๆตรงนี้ครับ จะเขียนว่าผลิตจากจังหวัดไหน นะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับไม่สนับสนุนนะครับ เพราะว่าการดื่มสุราเป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่ผมเป็นคนไม่ดีครับ ผมชอบดื่ม นะครับ ส่วนคนดีก็ให้เขา ดื่มนมสวดมนต์นอน ต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ